ตัวละครเรื่องนี้ที่เราจะได้รับชมนิดนึงค่ะว่าเนื้อเรื่องจะเข้มข้นอะไรขนาดไหน
แน่นอนค่ะว่าเนื้อเรื่องต้องค่อนข้างเข้มข้นมากแน่นอนเพราะว่าเป็นเนื้อเรื่องนะคะเกี่ยวกับชาติปัจจุบันค่ะแล้วก็อดีตชาติซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยค่ะ จะโยงกับตำนานต่างๆของไทยด้วยแล้วก็น้องๆเนี่ยค่ะก็จะได้แสดงศักยภาพ ให้ได้เห็นแน่นอนค่ะเพราะว่า ในเนื้อเรื่องนะคะก็จะมีทั้ง ช่วงปัจจุบันที่น้องๆยังเป็นนักเรียนอยู่และช่วงอดีตชาติของตัวเองค่ะ
อันนี้คือ plan ละครตอนนี้เรามีแค่เรื่องเดียวหรือว่าเราจะมีเรื่องอื่นอีกด้วยไหมคะสำหรับ Top Entertainment
สำหรับ Top Star Entertainment นะคะแน่นอนค่ะว่าเรายังมีเนื้อเรื่องละครเรื่องอื่นๆอีกมากมายค่ะต้องรอติดตามค่ะซึ่งสามารถติดตามนะคะความเคลื่อนไหวของ Top Star Entertainment นะคะได้ทางเพจ Facebook ค่ะแล้วก็ทาง IG ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากหน่อยค่ะสำหรับละครเรื่องนี้จะเปิดกล้องเมื่อไหร่แล้วก็วาง plan on air เมื่อไหร่ทางช่องทางไหนบ้าง
โอเคค่ะสำหรับวันเปิดกล้องและวัน on air นะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะหน้าเพจ Top Star Entertainment ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะขอถ่ายรูปคนเดียวกันนะคะ